เราจะไปที่ Japan กันนะ ถ้าเกิดใครไม่รู้ Japan ก็ขอแนะนำเลยนะภาษาไทยญี่ปุ่นนะครับอืม bye bye เข้าไปเจอกันที่ Japan นะครับ ไปเจอกันที่ญี่ปุ่นนะครับ bye bye วู้
อุ้ยซ้าย ฮะ
อุ๊ยอยากสองตัวได้สองตัว
เฮ้ยตกใจหมดโอ้ยตกใจหมดเลย
สองตัวเหรอ ได้สองตัวเลย ฮัลโหล วันนี้เรา วันนี้เราจะไปที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วตอนนี้เรารออยู่นะครับ ตอนนี้เรารอเครื่อง เครื่องมาตอนแปดโมง ไปดูกันเลยตืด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 ลงจากบ้านตอน
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ชินจูกุเหรอครับ
ใช่มันกับพิราบหนุดพิราบน่ากลัวมากน่ากลัวกว่าในหนังอีก
โอ้ Godzilla เหรอ
ใช่น่ากลัวอยู่ตอนนี้เรากำลังเรากิน corn dog กับสตรอเบอรี่นะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
อันนี้คือสตรอเบอรี่กับชุ่มน้ำตาลนะ
ไหนลองชิมดูสักหนึ่งคำสิเป็นยังไง อืม โอ้โหแข็ง กัดได้ไหมเนี่ยอี
อันนี้ครับ อันนี้เจ็ดร้อยเยนนะคะ อันนี้หกร้อยเยน โอ้โหเอานิดนึงโอเค
ลงไป ไปเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้ไซเลอร์เองครับ เรามาพักที่โรงแรม Hotel Gracery ครับ
ใน Hotel Gracery ก็อยู่ที่ชินจูกุนะครับ แล้วก็อยู่ในย่านของ Kabukicho มาง่ายมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาจากสนามบินนาริตะ
นาริตะ
ใช่ แล้วเราก็นั่งรถ shuttle bus มาลงที่ Kabukicho นะครับ เท่านั้นนะ อันนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอกับโรงแรมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่สำคัญโรงแรมนี้นะครับ ก็ห้องกว้างพอสมควรนะครับ และที่สำคัญนะครับ
ก็มีทีวีให้ดูด้วย
เออมีทีวีให้ดูด้วยนะครับ และนี่ครับเป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำสามารถนั่งแล้วก็อาบน้ำได้ด้วย อาบน้ำแบบเป็นอ่าง
ใช่ แบบนั่งแบบคนเจแปนเลยใช่ไหมครับ
ใช่
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ โรงแรม Grocery เนี่ยก็สร้างโดยบริษัทโทโห ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตหนังเรื่อง Godzilla และที่สำคัญเซโน่รู้ไหม ว่าเขาให้ Godzilla ปี 2015 เนี่ยเป็นตัวแทนของโรงแรมนี้เลยนะ
เป็นคิงเลยเหรอ
เป็นคิงเลย
มาแล้วชินจูกุนะครับ ซ 2024
ใช่เลย
ใช่ไหมครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม
สิ้นปี เปลี่ยนแปลง
ถ้าเทียบกับเมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้วก่อนที่จะมาตรงแบบโควิดเนาะ
ใช่เปลี่ยนแปลงเยอะอยู่
เปลี่ยนแปลงไปเยอะเนาะเราเหมือนเรากลับมานอนณวันนั้นที่มานอนโรงแรม Godzilla เนี่ยเซโนยังไม่เกิดนะครับ ตอนนี้เซโนเกิดเรียบร้อยแล้ว
Kabukicho ทาวเวอร์ที่เดี๋ยวจะพาไปดู
ใช่ เดี๋ยวคืนนี้เราไปเก็บภาพบรรยากาศของชินจูกุ
ตึกใหญ่มาก
เอ่อ โดยเฉพาะวันนี้เรามานอนที่ Kabukicho นะครับ เราจะได้เห็นว่า Kabukicho เป็นยังไง แล้วรู้สึกมันจะมีเหมือนคล้ายแบบเป็นลานเบียร์ด้วย ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเซโนได้ยินเสียง Godzilla มันเอ๊ะอย่างนี้เปล่า
ว้า
เขาจะมีโชว์เป็นรอบ
เมื่อคืนนอนหลับไหมสรุปนอนที่โรงแรม
นี่เรานอนโรงแรมนี้เลย
ก็อดซิลล่าเนี่ย
โรงแรมเกอร์เลอรี่ โรงแรมเกอร์เลอรี่ โอเทลเกอร์เลอรี่
เกเซอรี่
เกอร์เซอรี่นะครับ ตอนนี้เป็นตอนเช้าเพราะฉะนั้นเนี่ย คนจะไม่แน่นเมื่อวานนี่คือคนอย่างแน่นเลยนะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ
โอ้โห
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าชินจูกุตอนนี้มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับไปไปดูกันดองกี้ในตำนานดองกี้ชินจูกุ
ได้เลยไปดูกัน ดองกี้ชินจูกุ
ทุกอย่างเปลี่ยนไปแต่ดองกี้ยังอยู่นะครับ
ที่เดิมเลยครับ
อยู่ที่เดิมเดี๋ยวเราเข้าไปดูสำรวจกันนะว่าเป็นยังไงบ้างผมบอกว่านี่เป็นดองกี้ครั้งแรกที่แรกเมื่อสมัยเกือบ 10 ปีที่แล้วที่เรามาเที่ยวเนาะ
ใช่ ครับ
ก็จะเข้าตรงนี้
เปิดทั้งวันทั้งคืน
เข้าตรงนี้ก็จะตื่นเต้น อุ้ย
เฮ้ย
ไปข้ามถนนแล้ว
ไปโหคนเยอะนะครับเนี่ย
นี่ก็บรรยากาศคนเยอะตอนอู้นี่ ขนาดตอนเช้าวันอาทิตย์นะ คนเยอะขนาดนี้ คนเยอะมากนะครับ นี่นะครับ สภาพของชินจูกุ
JR Shinjuku
นี่ JR ชินจูกุนะ
Station
ที่เขาเดินกันเยอะๆนู่นน่ะ
อืม
เดินกันเยอะๆนั่นคือคนเพียบเลยนะ
รถไฟครับ
รถไฟนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะลูกเนาะชินจูกุนะครับ
ร้านยังไม่ค่อยเปิดกันนะครับ
อ่า
โอเค ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้นสี่นะคะ ร้านเนี้ยอยู่ที่ชั้นสี่ใกล้ๆตรงอ่าโรงแรม Godzilla ค่ะ เอ่อ
ตรงนี้เขาเรียกว่า Kabukicho ชินจูกุ
อ้าว ใช่
ใกล้ๆโรงแรม Gracery กอซิล่า
ไกลมาก ไกลมาก
ซึ่งซึ่งอันนี้แม่ทรายไปดูมาว่าส่วนใหญ่คนก็ชอบมารีวิวใช่ไหมร้านเนี้ยเป็นร้านแบบ
ใช่
วากิวปิ้งย่างแวกิวปิ้งย่างแบบเขาเรียกอะไรนะ
ราคาจับต้องได้
ราคาจับต้องได้ ทีเนี้ย
เออ
มันจะมันจะของดีจริงหรือจกตาเนี่ย ไปดูกันนะเนี่ย เริ่มแรกนี่มาเสิร์ฟแล้วเนี่ย
สลัด
อ๋อสลัด มีสลัดอ๋อนะเดี๋ยวเขาจะเริ่มเริ่มค่อยๆมาส่งนะ ทีนี้เขียนว่าอะไรวะเนี่ย
เขาถ้าว่าถ้ามีคำถามให้ถาม
อ๋อ คือ
ทีนี้ป๊าป๊านี่น้ำจิ้มเขามีหลายแบบนะ เขามีนี่นะคะ นี่ขวดหนึ่งซึ่งอันนี้อีกขวดหนึ่งต่างกันตรงไหน แต่อันนี้น่าจะเป็นกระเทียมอะครับ นี่ กระเทียม แต่สำหรับคนไทยอย่างเราพริกนะครับพริก
อืม
อ่า น้ำมะนาวมีครบ แต่อันเนี้ยแม่ว่าเด็ดปกติอะที่บ้านเราอะจะกินกับเกลือ
นี่คืออะไร
เกลือกับพริกไทยค่ะ
อ๋อ รวมกันไปเลย
อ่าใช่อยู่ในนี้นะคะ
เกลือพริกไทยรวมกัน อ่า อยู่ในนี้ววิธีการสั่งนี่คือเขาแบบเจ๋งนะ
ดูดูดี
ไปมีภาษาอังกฤษนะครับสำหรับคนที่อยากจะมา อ้าวแหมเปิดหน้านี้ไว้ก่อนเลย
ไปนะ
นี่หน้าหน้าบาร์บีบาร์บีคิว ซึ่งอันเนี้ยเขาก็บอกเป็นแบบเป็นวากิวใช่ไหม
มันไม่ไม่ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์เนอะต้องบอก
เออมันไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะ ทีเนี้ยเนื้อมันจะอร่อยตามที่เขาแบบพูดพูดกันหรือเปล่านี่ไม่รู้นะ แต่ว่าเท่าที่สั่งไปเมื่อกี้ก็สั่งแบบเนื้อพรีเมียมไปสองอัน แล้วก็จริง
อืม
ๆ มันจะมีแบบมันจะมีชุดเดี๋ยวกันนะ มันจะมีชุด
นี้ค่ะ
อ่ะ
อ่า
ก็เลยสั่งชุดนี้ไปอีกสำหรับแบบสองคน
โอ้โห ป๋าน่าจะหิวจริงอะ
หิวหิวหิวอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ทุกๆคนรู้หรือเปล่าว่าตึกนี้อยู่ใกล้ดองกี้มากเลยนะครับ
อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขึ้นมาชั้น 4 นะครับเพื่อนๆ
คือสลัดเฮ้ยเขามีอันนี้ให้เราด้วย
ดูลายซะก่อน
ก็ใช้ได้นะ
ธรรมดา แต่ว่านี่คือหมูนะ
อ๋อ
นี่หมู นี่เนื้อ
เป็นเซตใช่ไหมคะ
นี่เป็นเซตครับ ต้องไปดูว่าละลายไหมละลายในปากไหมโอเค
อืม นี่นะคะป๊าป๊าทำให้ ว้าว น่ากินมาก จิ้มแค่เกลือ จริงๆ ชอบทานแค่นี้ นิดหน่อย ไป
เป็นยังไงรสชาติได้ไหม
มันหวาน หวานเลยอ่ะ
ตกลงมันนิ่มไหม
มันก็นี่นะ
มัน จกตาไหมสรุป
เดี๋ยวต้องลองกินหลายๆอันแต่อันนี้โอเคอะ
อันนี้โอเค
อืมเดี๋ยวเราไปดูไปเรื่อยๆ
อ่างั้นเลย
นี่ครับ
เป็นยังไงบ้างลูก
เอาเลยครับ
อร่อยไหม
ทำเองครับ
โอ้โห จริงๆ หลักการย่างเนื้อเนี่ยนะ โดยเฉพาะเนื้อญี่ปุ่นเนี่ย
อืม อืม
ไขมันมันเยอะเขาเรียกว่าเวลาเขาเลี้ยงมาเนี่ยเขาเลี้ยงตั้งใจให้มันมีไขมันแทรก เพราะนั้นมันก็จะต่างกันกับพวกเนื้อออสเตรเลียเพราะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็
อ๋อ
เราก็ไม่ต้องย่างนาน ไม่ต้องปิ้งนาน
มันแทรก
ทุกคน
นั่น แล้วพี่จั่วครับลูก
ทุกคน คอมเมนต์มาด้วยว่านี่คืออะไร
เออ
เออ
คืออะไรนะ คอมเมนต์มาด้วยนะ
คอมเมนต์มาด้วยว่านี่คือ
ให้เขาคอมเมนต์มาใช่ไหมครับในช่องซีรินสไตล์ว่ามันคืออะไร
ครับ
ใช่
ดูนะครับ
ว้าว
ไม่เห็น
อย่างนี้นะครับปั๊บครับ
ว้าว
อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นะครับ อ่ะแม่ตาย
ว้าว อันนี้จิ้มซอสอยู่แล้วนะคะ เราจะไม่จิ้ม โอ้
ร้อน
ละลายหมดเลย
ละอะละลายจริงป่ะอันนี้ละลายไหม
อืมอืมอืมลองลอง
อ่า เดี๋ยวต่อไปต้องเป็นตาเซโนแล้วล่ะ
ละลายหรือไม่ละลายที่แม่เขาบอก
เออ แม่เขาบอกละลายเดี๋ยวไม่ได้ละลายลองดูสิกลับไปหนึ่งคำครับแวกิว
ทดสอบดิ เคี้ยวดิ เป็นไง ได้ไหมคะ
โอ้ยตกลงมันยังไงเนี่ย
มันร้อนนะดิ
มันร้อนเหรอ
ไม่ละลาย
ไม่ละลายเหรอ
ไม่ละลายแต่นุ่ม
อ๋อ แต่นุ่มโอเค
อ๋อ
ผ่านไหม
อ๋อ มันเป็นคำกรุบ
สามผ่านไหม
ให้กี่ดาว
ให้กี่ดาว
สามดาวอ่ะ
สิบเต็มสิบเต็มเก้า
อืม
อ๋อให้เก้าเต็มสิบ
โอ้
เก้าเต็มสิบ
เยอะอยู่นะ
เออเก้าเต็มสิบ
มันนุ่ม
โอเค มันนุ่ม มันนุ่มเก้าเต็มสิบเยี่ยม
เป็นชิ้นเลย มันจะเป็นชิ้นชิ้นใหญ่ ๆ
สันในเมื่อกี้นี้
แม่ไม่แน่ใจ ใหญ่แบบนี้จะเหนียวไหมป๊าบอกไม่เหนียว
อ่ะลองชิมดูสิ
ลองชิม
ไหน
หอม นี่ แม่จะชิมแล้วนะ
ชุบ
ปุ๊บบุ๊บหายไปเลย
อืม
สุดยอดอืมข้าวตามอร่อย
เริ่มหมดแล้วนะ เริ่มพร่องแล้ว แล้วแล้วก็เกือบหมดไปแล้วนะครับ ตอนนี้
ใช่ของ
สรุปว่าร้านนี้เนี่ยที่ Youtuber เขารีวิวกันนักกันหนาว่าต้องมาที่ชินจูกุตรง
อืม
Kabukicho ร้านเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเราทิ้ง location ไว้ให้สำหรับแม่ทรายคิดว่าจริงหรือจกตาร้านนี้
แม่ว่า
ให้กี่ดาวให้กี่คะแนนดีกว่าเต็มสิบเออ
เต็มสิบแม่ให้ไปเก้าเลยอะ
โอ้โห เกือบเต็มนะเนี่ยทำไมให้อ่ะ
เก้าเพราะว่ามันมีบางบางเมนูอะคุณโน่ให้เท่าไหร่นะครับพันเลยเหรอคุณแม่ว่าบางคือทุกเมนูนี่นุ่มหมดเลยนะ ต้องขอบอกคือสั่งมาหลายจานมากป๊าป๊าสั่งมาหลายจาน นุ่มละลายในปากเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะแต่มันอาจจะมีบางบางเนื้อบางตัว มันจะเหมือนมีความต้องเคี้ยวหน่อย แต่อันนี้แล้วแต่คนชอบแต่แม่ว่ายังไงก็อร่อย ต้องลองมาดูกันนะครับร้านนี้
อืมเหมือนไดรไอซ์เลยนะ แต่จริงๆไม่ใช่ควัน
ใช่ ควันนี่หมดแล้วป๊านี่กินข้าวกันหมดถ้วยเลยนะแม่น่ะ
อืม
ปกติแม่ไม่กินข้าวเยอะนะ
อ่านี่นี่คือเป็นสภาพสันในอะเห็นไหมดูเลย
อืมเนื้อ
พอมามาปุ๊บเนี่ย
เนื้อเขาดี
คือคือถ้าเป็นคอเนื้อเนี่ยแล้วยิ่งเป็นแบบแฟนพี่โตบางโตด้วยนะจะบอกว่าจริง ๆ พี่โตเขาก็เขาก็บอกนะว่ากำลังมากินเนื้อญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
มันมันเยอะ คือมันก็อาจจะเลี่ยนๆนะ แต่ว่าคือเพราะเท่าที่เรากินมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเค
อืม
นะครับ มันก็แล้วแต่ว่าชอบไม่ชอบเป็นยังไงนะแต่วันมื้อนี้เราอยากเราตั้งใจกินนะปกติเราก็เป็นคนชอบกินออสเตรเลียนะเราเป็นแฟนเนื้อแท้เหมือนกันนะ
ใช่เราไม่ค่อยกินมัน
โอเคงั้นเดี๋ยวทริปหน้าจะไปกินอะไรจริงหรือจกตาใช่ไหม
ร้านไหนต่อ ในทริปเจแปนเดือน December นี้นะครับ 2024 ปิดท้ายปี เราจะไปกินร้านไหนเราเดี๋ยวเราตามไปดูกัน จริงหรือจกตาตามแม่สายและเทโน่ไปดูกัน